แนวเราคือต้องแบบอธิบายเลยนะฮะว่าโครงสร้างที่เขาเอามาโชว์ในครั้งนี้นะฮะนะสาระสำคัญเนี่ยนะฮะหรือว่าหัวใจของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะผมชี้เนี่ยตามมือเลย แล้วก็โช้คอัพกว่าจะได้มาเป็นคันที่เป็น part ของคันนี้นะครับโอ้โหแบบเขาเอามาวางกันเป็นสิบตัวเลยอยู่บนโต๊ะที่ทำงานนะครับแล้วเขาก็เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะจะหยิบ A มา test หยิบ B หยิบ C มามา test นะฮะแล้วก็ได้มาเป็นชุดนี้นะครับชาร์จไฟเนี่ยไม่ต้องเข้าแบตนะฮะทำไฟตรงมาที่ชุดของเครื่องยนต์เลยนะฮะแล้วส่งกำลังมาที่ล้อเลยนั่นพอเปิดฝากระโปรงมาทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับเหลือเก่าแค่เปลือกอย่างเดียว ครับตอนนี้นะครับ Bangkok Auto Salon นะครับของเราพามาดูเจ้าใหม่คันใหม่เลยนะฮะของ Mitsubishi New Xpander นะฮะคันนี้เป็น เอช อี วี ครับ Made in Thailand นะฮะครั้งแรกในโลกเหมือนกันนะฮะแนวเราคือต้องแบบอธิบายเลยนะฮะว่าโครงสร้างที่เขาเอามาโชว์ในครั้งนี้นะฮะนะสาระสำคัญเนี่ยนะฮะหรือว่าหัวใจของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะผมชี้เนี่ยตามมือเลย นี่ครับ นี่คือ generator นะฮะนี่ก็แปลให้เรียบร้อยเนี่ยฮะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ generator เนี่ยทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับนี่มองเห็นตัว generator นะนะฮะตัวนี้เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับอ่ะกล้องเรามาทางด้านข้างตรงนี้นะฮะ
Production line for the hybrid?
ไอ้ตรงกลมๆตรงนี้เรียกว่ามอเตอร์
And then can you confirm whether you would uh, stop
อ่านี่มอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ อ่ะตอนนี้ตรงปลาย
the sales and marketing activities for the sales of the current Xpander series?
มือผมเนี่ยครับ ตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ย เพลาขับ เพลาขับ นี่นะครับมาจาก
And uh, do you have a lot of inventory left for the existing
เครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเครื่องยนต์นิดนึง เครื่องยนต์นี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะฮะบล็อกใหม่เดิมเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์
models?
สันดาปหนึ่งพันห้าร้อย
May I
ซีซี
ask
แต่คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด
whether um, Takagi-san would like to take the answer by yourself or you would like to delegate the answers?
หนึ่งพันหก ร้อย ซี ซีนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซี ซีในครั้งนี้นะฮะนี่ครับ เป็นเครื่องยนต์เป็นขนาดใหม่นะฮะออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบ สันดาปปกตินะครับ
Let me repeat the question once again.
อันนี้ก็เป็น ไอดี
The questions is about, first,
ทางเข้า นะฮะก็จะแบ่งเป็น สี่สูบมีสองสูบสองสูบนะครับก็นี้เป็นท่อ
the relocation or the change
ไอ ดี ไอ ดี เข้าไปที่สันดาปอัน
of the production line
นี้ระบบวาล์วน้ำนะฮะเรื่องของระบายน้ำ
from Indonesia to Thailand for the H E V models.
นี่ก็เป็นเรื่องของกรองน้ำมันเครื่องของ Mitsubishi เนี่ยก็จะเปลี่ยนกรองนะฮะเปลี่ยนทั้งทั้งตลับหมดเลยนะฮะคือทั้งเด้ากรองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำมันเกียร์นะฮะด้านท้ายเพลาเนี่ย เพลาของเครื่องยนต์นะฮะก็จะเชื่อมมากับตัวมอเตอร์ที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวส่งกำลัง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮะตัวทำงานทั้งหมดเนี่ยด้วยความเร็วต่ำนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวก็ทำงานเป็นระบบส่งกำลังนะครับปลั๊กสีส้มๆเนี่ยนะฮะก็จะรับไฟมาจากแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวแปลงไฟที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับนั้นความ balance ของเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนี่ย กับตัว ตัว generator เนี่ยตัวสร้างประจุไฟนี่นะครับเห็นไหมครับ เขาออกแบบไปเป็นเสื้อแบบพอดีเด๊ะเลยนะฮะถึงบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผลิตในโรงงานแหลมฉบังบ้านเรานะครับซึ่งซึ่งไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับ มาดูด้านนี้ นี่เพลาขับ อันนี้เป็นสายพานหน้าเครื่องเนี่ยฮะเพลาขับตรงนี้นะฮะจะขับตรงมาจากตัวของเกียร์นะฮะเกียร์เกียร์ขึ้นมาอยู่ที่ล้อนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องเรื่องใหม่นะครับซึ่งจะแตกต่างกับ Honda ทั้งหมดนะฮะที่เป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะแตกต่างกับ Nissan Kicks นะที่เป็นเครื่องปั่นไฟครั้งนี้เครื่องยนต์ร่วมด้วยนะเครื่องยนต์ร่วมด้วยแต่เครื่องยนต์เนี่ยก็ทำงานแบบหลับๆตื่นๆเหมือนกันนะฮะเขาจะติดเขาก็ติดนะฮะเขาจะหลับเขาก็หลับเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการระบบส่งกำลังนะครับแล้วก็เรื่องของล้อ มาถึงล้อนี้ฮะเรื่องของโช้คอัพเนี่ยฮะโช้คอัพใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะโช้คอัพใหม่ทั้งหมดนี่คือพอ Made in Thailand เสร็จปุ๊บน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมถ้าเทียบกับเจ้า Xpander เดิมนะครับนั้นตัวสปริงเนี่ยคอยสปริงก็เป็นคอยสปริงใหม่ นะฮะตัวโช้คอัพเนี่ยโช้คอัพใหม่นะครับเบ้าจุดยึดเนี่ยดีไซน์ใหม่โดยคนไทยทั้งหมดเลยแล้วก็โช้คอัพกว่าจะได้มาเป็นคันที่เป็น part ของคันนี้นะครับโอ้โหแบบเขาเอามาวางเป็นสิบตัวเลยอยู่บนโต๊ะที่ทำงานนะครับแล้วเขาก็เลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะจะหยิบ A มา test หยิบ B หยิบ C มามา test นะฮะแล้วก็ได้มาเป็นชุดนี้นะครับมาเรื่องของล้อเรื่องของยางนะฮะยางมีขนาดเดิมแต่เป็นยางที่เป็น Bridgestone ใหม่ Made in Thailand นะครับเป็น Ecopia นะครับ อี พี หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นยางที่มีดอกหนาแก้มแข็งแรงนะครับพูดถึงดุม ดุมล้อเนี่ยจะจะเป็นน็อตล้อห้ารู นะครับห้ารูนี่เป็น stud นะฮะซึ่งเป็น stud ซึ่งแข็งแรงอยู่แล้วก็จะต่างกับน้องเล็กๆของเขาที่เป็น Attrage Mirage นะเป็นน็อตสี่รูร้อยนะครับที่เป็นห้ารูนะฮะแล้วก็มีดิสเบรกด้านหน้าและดิสเบรกทางด้านหลัง นะครับนั้นสายพานหน้าเครื่อง ตรงนี้ยังคงดูแลรักษาปกตินะครับน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องก็ยังต้องเปลี่ยน ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลปกตินะครับแล้วก็ชุดของ ตัวสร้างประจุไฟนะฮะเกิดไฟตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็มีอายุการใช้งานที่นานนะครับเรื่องของมอเตอร์เองก็มีอายุการใช้งานที่นานนะครับ เนี่ยเพลาขับนี่นะฮะเป็นขับขึ้นล้อหน้านะครับเป็นเพลาขับที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะดูปีกนกทางด้านหน้าเห็นไหมครับ ปีกนกล่างนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วเราไปดูตรงแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้เขาวางไว้ตรงใต้ตรงกลางนะฮะ ด้านตรงกลางตรงกลางคือเบาะนั่งนะครับซึ่งถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านหลัง นะอันนี้ของน้ำหนักนี่แบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่นี่มีขนาดที่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะไม่ได้ใหญ่มากแล้วชุดสายไฟที่มาจากแบตเตอรี่เนี่ยสายไฟของตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำงานทั้งสองแบบนะฮะแบบที่หนึ่งก็คือจากของเครื่องยนต์เวลาอยู่ในเมืองนะฮะก็จะผลิตไฟไปเก็บที่แบตนะครับแล้วแบตเนี่ยนะฮะก็จะส่งกำลังมาที่ มาที่ล้อนะฮะมาชุดเกียร์นะครับอันนั้นแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะฮะของเครื่องยนต์นะฮะ ชาร์จไฟเนี่ยไม่ต้องเข้าแบตนะฮะทำไฟตรงมาที่ชุดของเครื่องยนต์เลยนะฮะแล้วส่งกำลังมาที่ล้อเลยนะฮะนั้นโจทย์ของการส่งกำลังมาที่ล้อเนี่ยคันนี้จรวดมากนะครับไปวิ่งทดสอบนะฮะที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ เขาวิ่งกันแบบเก้าวิอ่ะ เก้าวิแปดวินะฮะซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะถือหนีหนีเขายากเลยนะฮะผมว่าแทบจะไม่ได้หนีกันเลยนะเรื่องของ speed เนี่ยเขาไปได้เร็วมากแล้วก็เรื่องของสปริงเรื่องของความนุ่มสบายเนี่ยนะฮะเขาก็มีความนุ่มสบายอย่างเนี้ยยางแผ่นรองเนี่ยชุดนี้เป็นชุดใหม่หมดเลยไปดูช่วงล่างด้านหลังกันบ้างครับ นี่เป็นดิสเบรกสี่ล้อซึ่งตัว Xpander เดิมเนี่ยนะฮะมีเฉพาะดิสเบรกล้อหน้านี่เป็นตัว เอช อี วี เนี่ยนะฮะเป็นดิสเบรกล้อหลังมาให้นะฮะแต่ก็เป็นแผ่นเต็มๆนะเห็นไหมฮะไม่มีครีบระบายแต่ด้านหน้าจะมีครีบระบาย ตำแหน่งคานนะครับคานที่เป็นรูปตัว U เนี่ยนะฮะตัว U คว่ำเนี่ยนะฮะเป็นคานที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงนี่นะฮะพวกยางรองของโช้คอัพโช้คอัพนี่มีขนาดใหญ่ ถ้าเทียบกับเป็นกระบะไททันนี่เรียกว่าไซส์เนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลย ตัวนี้เป็นโช้คอัพน้ำมันนะฮะซึ่งมีความจุน้ำมันโช้คอัพเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว อย่างหูโช้คอัพเนี่ยนะฮะเป็นหูโช้คอัพที่เนี่ยมีความแข็งแรงเห็นไหมครับน็อตตัวผู้ร้อยเข้าไปทะลุอยู่ฝั่งนี้นี่เป็นน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็ร้อยเป็นเสื้อเป็นรูปตัว U นะฮะหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็คานเนี่ยนะฮะมาที่ตัวดุมล้อ ตัวนี้ตัวเบรกมือนะฮะ auto hold brake นะฮะชิ้นนี้ครับ นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ auto hold brake นะครับแล้วก็ระบบการควบคุมเนี่ยฮะก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ตัว เอ วาย ซี ของเขาเขาก็จะทำงานค่อนข้างได้ดีเลยนะฮะก็จะหยุดรถด้านซ้ายด้านขวานะฮะก็จะหยุดรถได้ทีละล้อเลยนะครับแล้วก็ซูมทางด้านชิ้นเนี้ย นะฮะอันนี้ก็เป็นเบรกมือที่ที่เป็น auto hold อยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีระบบเรียกว่า เป็น drum in disc นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นตลับที่มีเป็น
ขอบคุณครับผมว่า
ชิ้น disc เล็กๆนะฮะอยู่ทางด้านในนี่อีกทีหนึ่ง
หลายท่าน ว้าวกับราคานะ
นั้นโครงสร้างของทางด้านหลังเนี่ยนะฮะ
ก็เลยมีคำถามนี้ว่า
เรียกว่าออกแบบทั้งตัวบูชยางเอยตัวบูชตรง
แล้วหลังจากวันที่ เจ็ดไปแล้วจะยังไง
arm ล่างเนี่ยนะฮะ
ขอให้ท่านอุบไว้ก่อนครับ
ถือว่าแข็งแรงเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากกระบะเลยนะครับ
แล้วก็จะส่งรายละเอียดให้ท่านรับทราบนะครับยังไงก็อยากจะบอกว่านี่เป็น
อันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างนี่เรามองไป ซูมไปที่ตัวท่อไอเสีย
เงื่อนไขที่พร้อมกับแพ็กเกจ
ท่อไอเสียเราจะเห็นเป็นตัวสันดาปเห็นไหมฮะ
ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
สี่สูบเนี่ยฮะออกมานะครับนี่เรียกว่า header แล้วก็ลงมาที่ตัว catalytic เห็นไหมครับ
service package นะครับ maintenance อะไรต่างๆไปถึง
แล้วก็ catalytic เนี่ยก็ไหลลงเป็นท่อไอเสีย
ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นะครับ
นะครับ
คันนี้เนี่ยสามารถที่จะจอดรอรับลูกที่โรงเรียนได้
ครบนี่คือดีที่สุดอยากให้
นะครับโดยกดปุ่ม
ช่วยกัน ส่งเสริมและก็สนับสนุนในการโปรโมทเรื่องนี้
กดปุ่มชาร์จไว้นะฮะมันจะมีโหมดให้เลือก
ว่าเป็นล็อตแรกที่เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าจริงๆนะครับรายละเอียดหลังจากนั้น
แล้วของโหมดการชาร์จนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็แปลว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่เนี่ย ปั่นปั่นแอร์อย่างเดียวนะฮะแล้วคอมเพรสเซอร์แอร์ของคันนี้นะฮะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์แบบไฟฟ้า
เราจะสื่อสารกับพี่ๆทุกท่านครับ
นะครับซึ่งไม่มีสายพานนะฮะใช้ไฟอย่างเดียว แล้วก็พอไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยหมดปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่หกขีดนะครับได้หกขีดเนี่ยนะฮะเครื่องก็จะติดอยู่แป๊บเดียวนะฮะจะติดอยู่เรียกว่านับไม่ถึงนาทีนะฮะนับเป็นวินะครับพอติดปุ๊บเนี่ยไฟก็จะเต็มมาที่ห้าขีดนะห้าขีดก็รอรับลูกแบบสบายเลยนะครับและการที่เครื่องยนต์ติดในช่วงที่ไฟมีห้าขีดนะครับ นั่นหมายถึงว่าไอเสียที่มันออกมาเนี่ยถือว่าเป็นมลพิษที่น้อยมากนะครับว่าน้อยมากนั่นเราเนี่ยนะฮะจอดรถแบบรับลูกส่งลูกรอเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ก็จะเงียบสนิทเลยเนื่องจากว่าแทบจะไม่ได้ตื่นนะฮะก็จะตื่นทุกครั้งที่แบตหมดนะครับไปดูตรงใกล้ๆมุมล้อนะฮะกล้องซูมเข้าไปข้างๆ ตรงนี้จะเห็นเหล็กกันโคลงเห็นไหมฮะกับชุดบังคับเลี้ยวเห็นไหมครับใกล้ๆล้อที่เป็นก้านนะฮะสีเงินเงินเห็นไหมครับที่อยู่ตรงติดกับแกนโช้คอัพ นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหล็กกันโคลงที่ผมดูแล้วโอ้โหแบบมีขนาดที่ไม่เล็กเลยนั่นแปลว่าระบบการส่งตัวไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะฮะเราเข้าโค้งด้านขวานี่นะฮะไอ้แขนตรงนี้มันจะค้ำด้านซ้าย เหมือนมือซ้ายนะฮะค้ำไว้ นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ที่เป็นเหล็กกันโคลง นี่คือที่มีเหล็กเป็นโครง นะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตัว Xpander นะฮะ ในภาพเนี่ยมองเห็นนะเขาจะมีโหมดฮะมีโหมด mud ด้วย โหมด mud เนี่ยฮะระบบส่งกำลังเนี่ยฮะเขาจะส่งล้อเนี่ยไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวานะฮะคือเขาไม่สามารถที่จะส่งกำลังไปที่ล้อหลังได้เพราะเขาไม่ใช่เป็น four wheel drive แต่เขาใช้หน้าซ้ายกับขวาเนี่ยฮะแล้วก็ใช้ระบบเบรกเข้าไปช่วย ล้อหลังที่มันฟรีเปล่าเนี่ยฮะเบรกเข้าไปจับตึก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 นะฮะจับ นะฮะแล้วก็ทำงานให้ล้อปั่นเนี่ยฮะมีโหมด mud มีโหมด sand นี่นี่
ขออนุญาตถามเชิงเทคนิคนิดนึงครับ ตัวแบตเตอรี่มีความจุเท่าไหร่แล้วทำไมถึงกล้ารับประกัน
mud นี่เขาระบุเลยนะฮะว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ บอกนะฮะว่าเนี่ย
แบบไม่จำกัดระยะทางเป็นเวลาสิบปี
เอ่อเรื่องของ traction เนี่ยทำงาน นะครับเรื่องของ Active Yaw Control นะครับเรื่อง
Um,
ของคันเร่งนะฮะนะฮะรวมไปถึงเรื่องพวงมาลัยด้วยนะฮะ
next question about the warranty. Uh,
อันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
why have you decided or why do you have the courage to
การปรับน้ำหนักของพวงมาลัยไฟฟ้าก็มีส่วนที่สำคัญนะครับว่าเขาจะทำให้มัน
um, offer the warranty that is unlimited for unlimited distance?
เบานะฮะหรือว่าหนักเนี่ยขึ้นอยู่กับโปรแกรม อันนี้ gravel นี่เป็นทางขรุขระนะเป็นทางลูกรังนะดู
So uh, may I
ดูภาพตัวไดอะแกรมไปด้วยนะนั้นภาพตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อันมี gravel เนี่ยทำให้ผู้ขับขี่สบายใจมั่นใจการควบคุมเลี้ยวรถไปในทิศทางต้องการนะฮะ คือบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นดินฝุ่นแห้งๆนะครับ ลื่นๆแบบนี้นะฮะ เขาอยู่เลยนั้นคำว่า ดี เอ็น เอ ที่มาจากรถแรลลี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะของ Mitsubishi เองเนี่ยนี่ภาพก็จะมองเห็นว่าเขาขับเคลื่อนสองล้อเห็นไหมฮะ traction ทำงานน้อยนะฮะใช้ Active Yaw เนี่ยทำงานเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็เรื่องของตัวน้ำหนักของคันเร่ง Response นะฮะ Response ของคันเร่งเนี่ยนะฮะเรียกว่ากดนิดเดียวนะฮะเขาก็จะมาเร็วเลยนะฮะใช้ระบบเบรกช่วยระหว่างซ้ายกับขวา
เหมือนกับว่ามั่นใจมากใช่ไหมครับ
นะครับนี่ก็เป็นโหมดต่างๆของ Mitsubishi นะฮะนี่ดูเลย
อันนี้คือสิ่งที่เรามั่นใจนะครับถึงกล้ารับประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางแต่ในเชิงเทคนิคในเรื่องของความจุ capacity
ตัวอี วี นะฮะ Priority นะฮะนี่ระบบขับเคลื่อนที่มอเตอร์ไฟฟ้า อันนี้เนี่ยที่บอกเครื่องยนต์ไม่ทำงานเนี่ยนะฮะ นั่นต้องการที่
อันนี้ผม
จอดในสถานที่ที่ไม่ต้องการใช้เสียงอันนี้สำคัญอย่างที่ผมอธิบายนะครับว่าจอดรับลูกที่หน้าโรงเรียน
ให้อาจารย์อธิบาย
Okay, um, we are able to give the warranty of ten years
นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องการใช้เสียง นะเงียบนะฮะใช้ ไฟฟ้า อย่างเดียว อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะฮะของ
uh, without any limit to the distance because we are very confident.
เรามองเห็น ทั้งหมดเลย นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ ทั้งที่ไปขับตรงนั้นโดน
But for the capacity issue, um, I would like to pass on
พราง พังทั้งหมดแล้วก็มีเทปล็อกฝากระโปรงนะฮะเทป
the
ล็อกไม่ให้ดูว่าเครื่องมีเป็นแบบไหนยังไงนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นเครื่องพอเห็นเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยความเป็น
question to my
balance นะฮะ balance ของข้างหน้านะฮะความเป็น balance ของด้านหลังนะฮะเรื่องของชุดสายไฟเรื่องของโมดูลต่างๆนะครับอันนี้ถือว่า
อ่าความจุแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์
ถือว่าออกแบบมาดีเลยนะครับนั่นแปลว่าในตลาดของบ้านเราตอนนี้นะฮะเรื่องของต้นปีเนี่ยแน่นอนครับรถไฟฟ้าในราคาที่แปดเก้าแสนเนี่ยก็มาดี
ตะกี้บอกว่ามีการขยับไลน์ผลิตของ Eco Car
นะครับของตัว Mitsubishi เองก็ต้อง ไปสู้เขา
แปลว่าเราจะลดจำนวนการผลิต Eco Car ลงหรือว่าเราจะเลิกหรือว่าเราจะทำอย่างไรกับ Eco Car ของเราครับ
นะครับแล้วปกติเนี่ยราคาเก้าแสนสามหมื่นนี่คำราคาพิเศษนะฮะราคารู้สึกจะเป็นเก้าแสนหนึ่งหมื่นกับเก้าแสนสี่หมื่นนะครับมีสองรุ่น เรียกว่าราคาเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวตัว Mitsubishi รุ่นเดิมรุ่น
Um, previously, you mentioned that you have adjusted the production line of
Xpander เดิมหรือราคาเท่าเดิม นะครับก็มีทุกอย่างใหม่หมดเลย <laughs> ยกเว้น body
production of
นะเนี่ยมองเห็น body นะ body ถ้าเรามองเห็น body ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี่นะครับ body เนี่ยก็อาจจะดูไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับอาจจะมีเรื่องของตัวโลโก้นะฮะตรงกระจกมองข้างเห็นไหมครับที่มีเขียนว่าเป็นโลโก้ เอช อี วี นะครับ เรื่องของแถบด้านข้างนะฮะที่มีลายเส้นสีฟ้าเข้ามา นั้นเรื่องของตัว body เองเนี่ยเราอาจจะจะมองแบบเผินๆว่าไม่ได้ต่างนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นความสวยนะฮะเป็น อ่าเรียกว่าเป็นความสวยงามนะฮะเป็นความต้องการของลูกค้าที่มีฐานดีอยู่แล้วนะฮะแต่ก่อนเนี่ยมิตซูบิชิขายเดือนหนึ่งพันกว่าคัน แล้วยอดสะสมมาของ Xpander เนี่ยเคยบอกว่า <laughs> ผ่านมา สี่สิบแปด เดือน สี่ ปี ผ่านมา หกสิบ เดือน ห้า ปี นั้นยอดสะสมในบ้านเราเนี่ย หกแสน คันนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมิตซูบิชิกำลังจะกลับมา กลับมาทวงบัลลังก์ <laughs> บัลลังก์ยอดขายของในกลุ่มรถของ เอ็ม พี วี Multi Purpose Vehicle อีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่เปลี่ยนไส้ในใหม่หมดเลย เปลี่ยนฐานใหม่หมดเลยนะครับเอาระบบส่งกำลังมาแล้วก็เกียร์เกียร์นะครับถ้าเข้าไปดูในรถเนี่ยนะฮะเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ตัวเล็กๆนะฮะเป็นเกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับภาพเราได้เห็นแล้วนะฮะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นการทำงานทุกอย่างเนี่ยถือว่าลงตัวมากแล้วก็ให้สมรรถนะที่สุด นะฮะเรียกว่าสุดขีดของความเป็นรถเก๋งราคาสูงที่ทำได้ต้องใช้คำนี้คือจะไปลุยแบบกระบะพี่ๆเขาคงไม่ได้ แต่เมื่อเป็นทางแบบเส้นทางธรรมชาติ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นทางอุทยานต่างๆ เราจะไปไกลๆ อย่างเช่น จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดน่านนะฮะไปได้สบายมากแล้วยิ่งเมื่อไหร่ที่เจอฝนตกนะเจอทางลูกรังแล้วลื่นอย่างเช่นไปเกาะซิโลฝุ่นหนาๆเนี่ยตัวนี้ขึ้นได้ นะฮะแล้วก็ไปได้ดีด้วยนะฮะในขณะที่รถเก๋งอื่นไปไม่ได้นะครับนี่เป็นระบบพิเศษของระบบส่งกำลังที่มีระบบตัวช่วยเยอะทีเดียวนะครับแล้วไปดูกันต่อว่าในภาพรวมทั้งหมดนะฮะของ Mitsubishi เนี่ยฮะเขามีเรื่องของยอดขายมีราคาแบบไหนกันบ้างครับ ครับในราคาของเปิดตัววันนี้นะครับ มิตซูบิชิได้ประกาศราคาออกมาเป็นราคาที่น่าสนใจมากนะครับเป็นราคาพิเศษเฉพาะช่วงแนะนำนะฮะวันนี้จนถึงก่อนวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับคันที่เห็นในภาพในคันนี้ เก้าหนึ่งสอง ครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่น Cross นะฮะรุ่น Cross เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทอย่างที่บอกครับราคาคือไม่ได้ขยับเลยนะฮะราคาเดิมมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาแต่ราคาที่พิเศษอย่างเดียวนะครับของเขาเนี่ยนะฮะมีการรับประกันคุณภาพรถใหม่นะฮะตลอด ห้า ปีแสนโลนะครับเป็นแพ็กเกจฟรีบำรุงรักษา ห้า ปีนั่นก็แปลว่าที่เราเข้าศูนย์ตลอดนะฮะห้าปีเป็นแพ็กเกจที่ไม่ต้องเสียไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับไม่ต้องเสียตังค์เลย นะครับแล้วก็เรื่องของบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีปกติอยู่แล้ว เรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยมีปกติอยู่แล้ว เรื่องระบบขับเคลื่อนของระบบไฮบริดนะฮะและประกัน ห้า ปี เช่นเดียวกันครับก็ไม่ได้จำกัดระยะทาง และที่สำคัญนะครับลูกค้าที่สนใจนะจองช่วงนี้นะฮะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบแปด เดือนนะฮะราคาเท่านี้กดเครื่องคิดเลขหาร สี่สิบแปด เลยนะฮะถ้าหาร สี่สิบแปด มาก็ราคาไหนราคานั้นเลยผ่อนเดือนเท่าไหร่ก็พอหักเงินดาวน์ไปก็ผ่อนตามนั้นเลยนะฮะที่เป็นราคาของ Mitsubishi ที่ให้โปรมาในช่วงของการเปิดตัวนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาดูของเรื่องของรายละเอียดนิดนึงนะครับเรื่องของ กระจังหน้านี่ฮะ สิ่งที่เห็นนี่ฮะตัว เอช อี วี ซึ่งมีแถบสีฟ้ามาหน่อยนึงนะฮะ เอช อี วี นะครับอันนี้ก็เป็นตัวโลโก้ใหม่นะฮะไฟหน้าที่สวยงามอยู่แล้วนะครับเรื่องของกระจังหน้าที่สวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นนี้ นะครับ เนี่ยครับนี่เป็นไฮบริด อี วี นะฮะเป็นตัว Emblem นะฮะซึ่งประเทศญี่ปุ่นเองนะฮะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหิมะลงตกเยอะมากนะฮะที่โตเกียวเองรถไฟฟ้าก็หยุด นะครับไม่มีไฟ <laughs> ไม่มีไฟเขาก็เลยไม่ได้เน้นรถไฟฟ้าในชีวิตความเป็นอยู่ในของประเทศญี่ปุ่นเองนะฮะเขายังต้องการไฟอีกเยอะทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบอีกส่วนหนึ่งว่าคนญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ทำรถ อี วี เพียวเยอะนะฮะเขาจะเน้นเรื่องของไฮบริดใช้พลังงานเชื้อเพลิงนี่นะฮะพลังงานฟอสซิลของเราเนี่ยฮะไปผสมเรื่องของการปั่นรถไฟฟ้า ภายในนะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็เป็น ดี เอ็น เอ ของ Mitsubishi เราได้เห็นอยู่ใน Mitsubishi Triton นะฮะของตัว Pajero ก็จะคล้ายๆกันนะพอมาอยู่ใน Xpander มาก็เป็นทรงนี้เกียร์ครับเกียร์ตัวใหม่นะครับเกียร์ตัวใหม่ตัวนี้เป็น e-shifter ครับ e-shifter ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะฮะแป้นไม่ได้มีก้านแบบสูงๆแล้วนะครับแล้วก็มี Drive Mode นะฮะโหมดนี้ก็จะมีบอกว่าเป็นโหมดชาร์จโหมด mud โหมด sand นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอันนี้เป็น Auto Hold นะฮะอย่างที่ผมเห็นตัวภาพโครงสร้างว่าที่เป็นเบรกไฟฟ้า Auto Hold ก็จะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีชาร์จตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาร์จ Type C นะครับ Type B มีครบหมดเลย นะครับแผงประตูเนี่ยเป็นทรงเดิมๆนะนะฮะจอนี้ก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ เบาะแถวสองเนี่ยกว้างครับกว้างเนี่ยกล้องเข้าไปข้างในเลยนะฮะมีแอร์เพดานนะครับ ลมเย็นสบายนะฮะแล้วแอร์ตัวนี้เนี่ยเย็นขึ้นกว่าเดิมอีกเนื่องจากเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับไม่ต้องมีเรื่องของสายพานฉุดนะฮะไม่ไม่เป็นภาระของกำลังของเครื่อง นะครับแอร์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวเบาะนี่ไหมฮะเบาะก็จะมีถุงใส่รวมถึงทางด้านนี้ อ่าเวลาเราขับนะฮะเรานั่งเบาะหน้ามือด้านซ้ายเนี่ยก็จะเอื้อมมาเนี่ยหยิบมือถือวางบ้างอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ นี่นะฮะเป็นเสน่ห์ นี่วางเหน็บไว้แบบนี้ นะเป็นเสน่ห์ของเขา ไปดูด้านท้ายครับคันนี้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ไม่ได้อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านท้ายอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกัน โอ้เบาครับ เบาเบาน้ำหนักดี เบาคุณผู้หญิงเปิดง่ายเลยแล้วก็ไม่ได้สูงมาก นี่มาจากฝั่งด้านหน้านี้เลยนี่ไฟหน้าขนาดใหญ่ นี่นี่เป็นเบรก อ่ะอันนี้อันนี้ยังคงเบรกปกตินะยังไม่ได้เบรกไฟฟ้านะอันนี้เป็นตัวพักน้ำตัวนี้ฉีดน้ำฝน ตัวนี้เป็นแผงพัดลมไฟฟ้า อ่านี่เรา service เติมน้ำหล่อเย็นที่นี่ ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไอ ดี เข้าจากด้านหน้านะครับ สูง ไอ ดี มาสูง ตรงนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับชุดอินเวอร์เตอร์ที่บอกว่ามัน balance ซึ่งก็เป็นกล่องควบคุม นะครับ ตัวตัวนี้เก็บดีเนี่ยฮะเห็นเล็กๆแบบนี้นะฮะตัวนี้คือเก็บลมเลยนะเก็บลมเลยนะฮะลมที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยดีเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะจะมองไม่เห็นด้านใน เห็นไหมครับมองเห็นไหมฮะไม่เห็นไหมฮะมองทึบหมดเลยแต่นั้นซอกประตูทุกเนี่ยเป็นกบเก็บดีมากเลยนะฮะมิตซูบิชิก็ทำรายละเอียดเก็บทางด้านนี้ดีนะครับเนี่ยเรื่องของชุดไฟนะครับเรื่องของชุดไฟ อันนี้น้ำกระปุกที่สองนะฮะอันนี้เป็นน้ำหล่อเย็นน้ำหล่อเย็นเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงตัวเนี้ยเลี้ยงตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับอันนั้นน้ำหล่อเย็น เอาไว้เลี้ยงหม้อน้ำซึ่งรถไฟฟ้าก็ต้องมีสองหม้อน้ำ สองหล่อเย็นนะครับรถไฮบริดก็ต้องมีสองหล่อเย็นเหมือนกัน นะครับไอ้นี่กระเป๋าเนี่ยนะครับเป็นกระบอกของ ไอ ดี กระบอก ไอ ดี ที่เวลาเราเร่งเนี่ยครับเวลาถอนคันเร่งเนี่ยครับเรื่องของเครื่องยนต์อันนี้เป็นการเปิดตัวกรองอากาศซึ่งมันอยู่สูงมาก Made in Thailand เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับนั่นพอเปิดฝากระโปรงมาทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับเหลือเก่าแค่เปลือกอย่างเดียว นะครับช่วงล่างใหม่เครื่องยนต์ใหม่นะฮะเนี่ยเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ ไอ ดี นะครับเวลาอากาศสกปรกเอ่ยความชื้นอะไรพวกนี้ครับก็จะอยู่ที่เซ็นเซอร์ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ต้องห้ามสกปรกแล้วก็ห้ามนิ้วแตะด้วย นะครับเวลาความสะอาดนะฮะแล้วก็ชุดควบคุมพวกนี้ ลิ้นปิดเปิดลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เนี่ยฮะ มอเตอร์ไฟฟ้าควบคุมเนี่ย map sensor อยู่นี่นะฮะอ่านมาทำงานอยู่นี่แล้วอากาศเข้ามาการควบคุมอากาศเนี่ยฮะถึงบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็ไม่มีรอบเครื่อง นะครับแล้วก็การใช้เพิ่มขนาดของเครื่องยนต์จากพันห้าร้อยซีซีมาเป็นหนึ่งพันหกร้อยซีซีเนี่ยเพิ่มอีก
รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับมันดีไซน์แตกต่างไปนะครับจากตัวที่เป็น
หนึ่งร้อยซีซีเนี่ย ถือว่าเขาเขาคิดแล้วว่าเป็นความคุ้มค่าของการบริหาร
เครื่องยนต์หนึ่งจุดห้าไฮบริด ก็รอบนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของที่เป็นปั๊มน้ำนะเปลี่ยนเป็นการ
เรื่องของเชื้อเพลิง
ใช้ปั๊มน้ำไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับในการ
นะฮะ เรื่องของการพลังงานเนี่ยถือว่าดี
ระบายอากาศ
นะฮะดี
จะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันทำงานได้แม่นยำมากขึ้นครับแล้วเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นตัวชุดที่เป็น
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหิ้วแท่นเครื่องยนต์ เนี่ย
อินเวอร์เตอร์อยู่ตรงนี้ครับตัวนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ในการ
แท่นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เวลาเครื่องยนต์สั่น
เข้าไปครับตัวนี้มีการ regenerate
เขย่าเนี่ยคันนี้ไม่ไม่มีเสียงสั่นแบบเขย่า
ได้นะครับเรามีการปรับไฟได้ครับตัวแบตเตอรี่ที่เขาใช้ครับในการทำรอบนี้เนี่ยใช้อยู่ที่
แบบแต่ก่อน นะฮะตัวนี้เป็นตัวตัวหิ้วยางแท่นเครื่องยนต์
ความจุที่ หนึ่งจุดหนึ่ง
ซึ่งมันไม่ได้รองอยู่ข้างล่างไงครับอันนี้มันเป็นหิ้วหิ้วก็จะใหญ่
นะครับติดตั้งอยู่ใต้เบาะคนนั่งเลย
อ่ะนี่คือในภาพรวม นะฮะภาพรวมเราก็ได้เปิดฝากระโปรงครั้งแรกของเขาแล้วนะฮะ ชิ้นนี้เป็นล็อกเดี่ยวไม่เหมือนไททัน ไททันเป็นล็อกคู่ซึ่งไททันก็จะ challenge กว่าวิ่งลุยกว่าอะไรกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นฝากระโปรงล็อกชิ้นเดียวของไททันจะมีสองก้านเนี่ยฮะหนึ่งร้อยหกสิบเซนยกฝากระโปรงนะฮะน้ำหนักไม่เยอะอันนี้ถือว่าโอเคเลย เสียงดีปึ๊บ นะครับแล้วโดยโครงสร้างโดยสรีระนะครับยังบอกเห็นระบบช่วงล่าง นะฮะแหมเห็นยางแบบนี้เห็นล้อแบบนี้ ยกสูงมานิดนึงนะแล้วเปลี่ยนยางเป็นแบบ บี เอฟ นะผมว่าโอ้ทางลูกรัง สำหรับการที่จะไปลุยไปกลางเต็นท์นี่ รถเก๋งไปได้อันนี้ไปได้ดีกว่าอยู่แล้ว ครับสุดท้ายนี้นะต้องขอขอบคุณที่ติดตามงานของเรานะฮะใน Bangkok Auto Salon นะครับท่านที่ ติดใจนะฮะฝากกด Subscribe นะฮะกดติดตามกดแชร์แล้วช่วยเม้นคุยกับเรานะฮะคุยด้วยกันนะฮะว่าชอบตรงไหนนะฮะอยากให้ไปรุ่นไหนนะครับแล้วก็เสน่ห์ตรงไหนหรืออาจจะอยากรู้ตรงไหนนะฮะถามมาอยู่ในเม้นนะใน YouTube เนี่ยนะฮะทุกเม้นเนี่ยผมอ่านหมดนะฮะแล้วก็จะเข้าไปเข้าไปกดไลค์ตรงนั้นด้วยเพราะว่าอ่านแล้วนะฮะก็เข้าไปตอบเม้นด้วยนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับ